โต๊ะพังเมื่อไหร่จะได้ใหม่สักที
จริงโต๊ะนู้นก็พังตรงนี้ก็พังพังพังหมดแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาแก้ให้พังหมดขนาดเนี้ย
วันนี้เรียนเป็นไงบ้างลูก
เรียนวันนี้ก็ดีค่ะ แต่ว่าพวกโต๊ะพวกเก้าอี้มันพังเยอะแยะเลย มันเรียนไม่ค่อยสนุกอะค่ะ เวลาเขียนมันก็โยกโยกอะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้ครูเขาแก้ไขซะล่ะ
หนูบอกครูไปแล้วค่ะ แต่ครูบอกว่ายังไม่มีงบสนับสนุนนะคะ ก็เลยต้องทนเรียนแบบนี้ไปก่อน
อ๋อ โอเคลูกงั้นลูกก็ทนทนไปก่อนนะ ตอนนี้ค่ำแล้วไปหาอาบน้ำไป จะได้ไปกินข้าวกัน
คุณครูคะสวัสดีค่ะ ป้ามิชี่ถ้าหนูมาแล้วไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อวันนี้ท่านผออยู่ไหมคะ
วันนี้ผอไม่อยู่เลยค่ะคุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีคุณแม่น่ะมีงบประมาณงานแม่อยากจะสนับสนุน ค่าซ่อมแซมโต๊ะเก้าอี้แล้วก็พวกของในห้องเรียนของ น้องพีทอะค่ะ
ได้ค่ะคุณแม่พอดีว่าวันนี้ผอติดราชการค่ะคุณแม่ไปคุยกับดิฉันก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่ไปที่ห้องพักครูด้วยกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
เนี่ยแม่
มีอะไรเหรอ
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วพวกโต๊ะอะไรก็ยังพังอยู่เหมือนเดิม แถมโปรเจคเตอร์ก็ยังมาพังอีก แล้วพวกหนูจะเรียนกันยังไงล่ะคะ
ไม่มีการซ่อมอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เห็นมีนะ
มันเรื่องนี้มันนานแค่ไหนแล้ว
ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ
คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะวันนี้
อ๋อเห็นลูกสาวบอกว่าโปรเจคเตอร์พังก็เลยจะเอาเงินมาสนับสนุนให้ซื้อโปรเจคเตอร์ใหม่ให้ลูกสาว
อืมคุณแม่มาสนับสนุนรอบที่สองแล้วเนาะขอบคุณมากเลยนะคะ
แม่ขอกลับก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้เราเห็นแม่พีทกับคุณครูด้วยเห็นยื่นซองอะไรให้กันก็ไม่รู้อ่ะ
ซองผ้าป่าหรือเปล่าเพื่อน
เออใช่ใช่แถวบ้านแม่พีน่ะมีงานผ้าป่าพอดี
ใช่เหรอ อ๋อ
เออก็อาจจะใช่แหละ เออเนี่ยแม่วันนั้นน่ะแม่ไปคุยอะไรกับครูเหรอเพื่อนหนูเขาเห็นน่ะ
วันไหนเหรอ
ก็วันนั้นไงที่ไปคุยกับครูอ่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะแม่อ่ะเอาเงินไปสนับสนุนโรงเรียนเพราะว่าเห็นหนูอ่ะบ่นบอกว่าโต๊ะก็พังเก้าอี้ก็พังโปรเจคเตอร์ก็พังแม่ก็เลยเอาเงินไปสนับสนุนไง
จริงเหรอคะ
จริงเดี๋ยวก็ได้ใช้ของดีๆแล้วนะ
โอเค
ไปะเราไปหาข้าวกินกันเถอะ
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า
เนี่ยเรารู้เลยนะว่าวันนั้นน่ะแม่เรามาทำไมแม่เราอ่ะมาให้เงินสนับสนุนพวกค่าโต๊ะอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเราจะมี
ดีใจไหมเพื่อน
ดีใจ
ดีใจ
ใจ
ดีใจมากๆจริงไหมเนี่ย
มา ก
จริงเราไปถามแม่มาแล้ว
โห
หิวแล้วว่าไปกินข้าวกันเถอะ
ไปเถอะ
กินข้าวกัน
เบนเบนวันนี้พาไปซื้อของหน่อยดิ
ได้ได้ที่ไหนดีล่ะ
ทวีกิจก็ได้ใกล้ๆดีจะได้ไม่ต้องกลับดึกด้วย
โอเคโอเคไป ออยออยนั่นใช่ครูไหม
ไหน
นั่นนั่น
เออใช่ทำไมแกซื้อของเยอะจังวะแกถูกหวยเหรอวะ
เออนั่นดิแปลกๆเนาะเดี๋ยวนี้ซื้อของเยอะเลย
ถ่าย ถ่ายคลิปไปให้พวกพีทกับมิกกี้ดูเร็วเอาไปเมาส์กันดีกว่า
เออได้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 
ซูมเข้าไปเลยซูมเข้าไป มีเรื่องเมาส์แล้ว แกซื้อเยอะมากเลยอะ
วันนี้ได้ของเยอะแยะเลยจะไปซื้ออะไรอีกดีนะเงินเหลือเยอะแยะเลย ไปดูก่อนดีกว่า
นี่ก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วนะโต๊ะกับโปรเจคเตอร์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เออใช่นี่พวกฉันสองคนอะไปเดินห้างมาเจอครูแกไปซื้อของเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็สร้อยคอเส้นไหมแกน่ะ เยอะมากด้วย
ใช่ใช่ ฉันอยากมีทองใส่เหมือนครู
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
จริง
จริง
พวกฉันไปเห็นมาด้วย
ฉันมีคลิปด้วยนะ
ไหน
ฉันถ่าย
ไหนไหน
ขอดู
คลิปไว้ด้วยนะ
ไหน
หน่อย
นี่ไง
แต่เราว่ามันก็แปลกๆนะนี่ก็ผ่านมานานแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะหรือว่าครูเขาเอาเงินที่สนับสนุนอะไปใช้หรือเปล่า
อืมงั้นเราลองสังเกตครูดีไหม
อืมลองดูดีไหม
ลองดูก็
ทำอะไรวะเบนถ่ายคลิปไว้ดิ
ได้ได้ได้ ไม่คิดเลยเนาะว่าครูจะทำแบบนี้กับพวกเราอะ
ใช่นั่นสิไม่คิดเลยว่าเขาทำอย่างนั้นเราจริงๆอ่ะ
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงต่อดีล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับแม่ดู พวกเธอส่งคลิปที่ถ่ายอ่ะให้เราด้วยนะ
โอเค
เออแม่ หนูนึกออกแล้ว หนูมีอะไรจะให้แม่ดูค่ะ
อะไรอ่ะ ทำไมครูถึงกล้าทำกับเด็กอย่างนี้อ่ะ หนูส่งคลิปนี้ให้แม่เลยนะ พรุ่งนี้แม่จะเข้าไปคุยกับผอ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้
อย่าลืมส่งมานะ
เชิญครับ อ่าเชิญก่อนเชิญก่อน ฮัลโหลอาจารย์ธิดารัตน์ คุณคุณรีบมาหาผมเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆตอนนี้ เรียนอยู่ช่างมันมามาเร็วโอเค
ขออนุญาตค่ะท่านผอ
นั่งก่อนนั่งก่อน
สวัสดีค่ะผอมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ่าคือมีผู้ปกครองคนหนึ่งเนาะมา มาบอกผมว่าเขาบริจาคแต่ตอนเนี้ยคือในบัญชีของผมอะคือไม่มียอดบริจาคอะไรเลย แม่เขาบอกว่าเขาจะจัดหางบเก้าอี้โต๊ะตอนนี้โรงเรียนขาดเขาบริจาค เนี่ยแม่เขาส่งคลิปมาให้ผมดู
คลิปอะไรเหรอคะ
เนี่ย คุณไปทำอะไรคุณไปซื้อของเหรอ
ฉันก็ไปซื้อของใช้ของฉันทั่วไปค่ะไม่ได้อะไรเลย
แม่เขามีหลักฐานว่าคุณ ช่อโกงแม่เขาบริจาคให้กับคุณเพื่อให้คุณเอามาให้ผมผมวันนั้นไม่อยู่แม่เขาเลยมาคุยกับคุณเขามีหลักฐาน คุณจะแก้ตัวยังไง
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะผอฉันก็ไปซื้อของปกติของฉันของใช้อะไรฉันก็เอาเงินเดือนของฉันไปซื้อค่ะ
แต่เนี่ยมีหลักฐานคุณช่อโกงแม่เขาอ่ะอุตส่าห์บริจาคเงินมาให้โรงเรียน คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันขอโทษค่ะผอฉันผิดไปแล้วผออย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอโทษค่ะ
แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงกับเงินที่เสียไป
ผอจะให้ฉันทำอะไรก็ได้ค่ะแต่อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ได้คุณเอาเงินจำนวนนี้มาคืนโรงเรียน และทุกอย่างจะจบ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะไปหาเงินมาคืนให้ค่ะ
รีบจัดการเดี๋ยวนี้ภายในหนึ่งสัปดาห์ไป
ข้าราชการต้องรักษาวินัยโดยเคร่งครัดอยู่เสมอ ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามถือว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัยจะต้องได้รับโทษ ความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ เป็นความผิดร้ายแรงซึ่งควรไล่ออกจากราชการ จะปรานีลดหย่อนผ่อนโทษลงได้ก็เพียงปลดออกจากราชการ การนำเงินที่ทุจริตยักยอกไปแล้วมาคืนก็ดี การที่เป็นผู้ที่ไม่กระทำความผิดมาก่อนก็ดี หรือมีเหตุอันควรปรานีอื่นใดไม่เป็นเหตุเพียงพอที่จะลดหย่อนโทษ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชว์มาคักแท้นออาย